สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สาวพิมพาเพลินพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย สาวลาวคนไกลบ้านพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้อง เริ่มเฮ็ดกับข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย สาวลาวก็สิพาพี่พาน้องมาต้มปลานำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ต้มปลานิลหั้นนะ ต้มปลานิลกินกันแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังอยู่ในตู้ข่อยก็ขนออกมาใส่เบิดพี่น้อง มีแครอทก็เอามาใส่นำกันเบิดพี่น้องเอ้ย ต้มแบบสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้า ข่อยก็จะต้มแบบนี้ละพี่น้อง แล้วก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ได้แม่มดแดงมาพี่น้อง เอามาอ้างพี่อ้างน้องก่อนนะ สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้มันแซ่บๆ นัวๆ ก่อนมื้อนี้ว่าซะดอก หลังจากนั้นข่อยก็จะคนลงหม้อหมดส่วนซุแนวพี่น้องเอ้ย หม้อพดบ่พดก็ซ่างเด้อ สูตรข่อยเป็นจังซี่แหม แต่ว่าเฮาบ่อยากคนหม้อมันก็บ่คาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้า สาวพิมก็จะเก็บลงไป เก็บลงไป ไข่มดแดง อันนั้นแม่มดแดงมาเฮ็ดอยู่ใบบักติ้วพอดีพี่น้องเอ้ย ก็เลยถิ่มลงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้า พอรอคราวเดียวหม้อเริ่มพดพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้า สาวพิมก็จะเอาปลานำลงไปเลยพี่น้อง ลงหม้อพี่น้อง หม้อกำลังพดลงไปหน่อยหนึ่ง คนไปคนมาหน่อยเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เติมด้วยลูกโดดพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก เอาลูกโดดลงไป หลังจากนั้นก็ใส่รสดีลงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่มความแซ่บความนัวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็คนไปคนมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คนไปคนมาก็เติมด้วยเกลือหน่อยหนึ่ง ซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง เฮาแต่งสีสันมันให้มันเป็นตากินเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ย่าข่อยก็ว่าเนาะพี่น้อง อันอย่าเฮ็ดหลายๆ มันสิกินบ่เบิดพี่น้อง ยามนั้นนะ บัดยามนั้นเพิ่นว่าเฮ็ดหลายๆ โลดแบ่งพี่แบ่งน้องกินพี่น้องเอ้ย มื้อข่อยเฮ็ดหลาย มื้อข่อยเฮ็ดน้อยเนาะ สิเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็ว่า เพื่อนที่ทำงานเพิ่นน่ะอยากกินอีหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ ซุปหมากแตง โอ้ย แม่ใหญ่น่ะลาวมักแท้เด้ซุปหมากแตง ซุปให้แน่ว่ะ ซุปให้กินแน่ ลาวซุปอันลาวมัก เพิ่นได้หมากแตงมา เขาเอามาให้ซุป ข่อยก็เลยว่า ยาย เจ้าก็ไปซุปเอาโลด คันว่าแซ่บก็ซุปให้เพิ่นกินโลด ข่อยบ่ซุปดอก ข่อยคาต้มปลาอยู่พี่น้อง หลังจากนั้นหม้อต้มปลาข่อยก็จะเริ่มพดพี่น้อง ข่อยก็จะเสิร์ฟใส่ถ้วยเลยแหละพี่น้อง เพิ่นก็ไปเฮ็ดเองเพิ่นเด้พี่น้อง ซุปหมากแตง เพิ่นก็จะซุปหมากแตงนั่นแหละไปสู่เพิ่นกิน พอเพิ่นซุปเรียบร้อยพี่น้อง เคิ่งหนึ่งเพิ่นก็แบ่งใส่พาข้าว เคิ่งหนึ่งเพิ่นก็เอาใส่ถุงเตรียมไปหม่องเฮ็ดงานเพิ่นเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นไปเลือกเมล็ดกัน เพิ่นก็จะไปกินนำกันพี่น้อง แม่นแล้ว เฮาเฮ็ดหยังไปสู่เพิ่นกินมันก็แซ่บเบิดส่วนซุแนวแล้วเนาะ คันเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแหมพี่น้อง มันก็แม่นอยู่ดอกข่อยว่า หลังจากนั้นข่อยก็เริ่มเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย มาเว้าพื้นให้พี่ให้น้องฟังส่ำนั้นล่ะ เริ่มเสิร์ฟออกไปพี่น้อง มาเบิ่งในโต๊ะกับข้าวข่อยว่ามีอีหยังแหน่พี่น้อง เมนูหนึ่งก็แม่นซุปหมากแตงย่าข่อย เมนูหนึ่งก็ต้มปลาของสาวพิมเนาะ มันจะมีสองเมนูนี่พี่น้อง อู้ย ซุปหมากแตง